สวัสดีค่ะ Listen to May episode ที่ 45 วันนี้มาแปลกเพราะว่าทุกทีจะอัปโหลดคลิป episode ใหม่ทุกวันอาทิตย์ พอดีวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเพื่อนนักเขียนนะคะ หัวข้อนี้ก็คือช่องทางทำเงิน แนะนำช่องทางทำเงินสำหรับเพื่อนนักเขียนเป็นช่องทางทำเงินออนไลน์ค่ะ ซึ่งวันนี้สำหรับ episode นี้ก็จะสำหรับเพื่อนนักเขียนเกิดว่าคุณไม่ใช่นักเขียนแต่ว่ามาร่วมฟังด้วยก็ไม่ถือว่าผิดกติกาแต่อย่างใดก็ยินดีต้อนรับนะคะ อย่างที่บอกก็จะเป็นการแนะนำธุรกิจ KDP ย่อมาจาก Kindle Direct Publishing หรือว่าหลายๆคนมันก็จะแบบเรียกธุรกิจสมุดโน้ตนะคะหรือว่าบางคนก็เรียกว่า low content publishing นี่คืออะไร แล้วก็สำหรับก็จะพยายามรวบรวมเอาใจความสำคัญหลักๆของแต่ละรายละเอียดค่ะจะเปรียบเทียบธุรกิจ 2 อันระหว่างงานเขียนไม่ว่าจะเป็นเขียนนิยาย หรือว่าหนังสือให้ความรู้แล้วก็ธุรกิจ KDP หรือว่าธุรกิจสมุดโน้ตนี้เกิดว่าคุณสนใจธุรกิจนี้ มันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปเสียงนี้หรือว่าดูวิดีโอที่ YouTube หรือ Read อะไรหรือว่าทาง SoundCloud Podcast ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ซึ่งเป็นคอร์สฟรี แล้วก็ อีบุ๊กแจกฟรีค่ะคุณจะได้แบบเข้าใจถึงภาพรวมของธุรกิจนี้ว่าคืออะไรพอจะทำได้ไหมสนใจทำหรือเปล่า แล้วก็เผื่อว่าต้องการไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกก็มีคอร์สสอนเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะปรับราคาวันที่ 1 เมษายนเดือนหน้าก็ยังมีเวลาอีก 10 วันกับคนสนใจ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันบ้างว่าธุรกิจ KDP ธุรกิจสมุดโน้ตหรือว่า low content publishing คืออะไร ก็คือการฝากขายพวก blank book พวกสมุดโน้ต diary planner สมุดระบายสี พวก logbook ที่เว็บไซต์ e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็คือเว็บไซต์ Amazon โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการสมัครขาย ไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครขาย ไม่มีการฝากขาย ไม่มีค่าใช้จ่ายเวลาแบบฝากขายสินค้า ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องให้ support ลูกค้า ถือว่าเป็นโอกาสทำเงินที่แบบดีมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเริ่มต้นด้วยเงิน0 บาท แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเปิดเผยว่ารายได้ที่ไม่ทำ3 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่มกราคม2019 จนถึงทุกวันนี้ก็ 36 38 เดือนละวันที่ 21 มันก็มีนาเขาจะเปิดเผยรายได้ แล้วก็เปรียบเทียบว่าระหว่างงานเขียน 3 ปี 3 ปีเนี่ยกับธุรกิจ KDP เนี่ยรายได้ต่างกันมากแค่ไหนก็ขอบอกว่าต่างกันมากนะคะ 6 หลักกับ 7 หลักขอบอกอย่างนี้ ก็เป็นรายได้ก็เป็นกำไรอะค่ะ ทีนี้ก็คือเรามีหน้าที่ธุรกิจสมุดโน้ตเราก็ออกแบบปก แล้วก็มีคนแบบว่าสนใจธุรกิจนี้แต่ว่าโอ้ไม่ฉันไม่ได้เรียน graphic design มาตัวเองก็ไม่ได้เรียน graphic design เหมือนกันนะคะ ก็ขายได้ประมาณรู้สึกว่า 17,000 17,000 เล่มแล้วก็ 38 เดือน แล้วก็ ก็คุณจะต้องออกแบบปกค่ะไม่ว่าคุณจะถนัดใช้ Canva Illustrator Photoshop ตามถนัด ออกแบบปกทีนี้คุณไม่ต้องออกแบบก็ได้ มีการจะมีดาวน์โหลดรูปฟรีแล้วก็มาทำแล้วก็มี หนึ่งในก็คือเด็กที่เมสอนตอนอายุ 15 เขาก็อัปโหลดตั้งแต่ปี 2019แต่จำผิดก็อัปโหลดสมุดเล่มหนึ่งก็ดาวน์โหลดรูปฟรีจากPixabay อะค่ะแล้วก็ขายได้ทุกเดือนเลยก็ 3 ปีแล้วก็ยังขายได้ด้วยอันนี้เด็กอายุ 15 ถ้าเด็กอายุ 15 ทำได้คุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน ก็อย่างที่บอก ก็ ตัวเองไม่ได้จบดีไซน์แล้วนักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนเนี่ย90 95%ก็ไม่ได้เรียนจบดีไซน์กัน ก็ต้องออกแบบปก ถ้ามันต้องการออกแบบดาวน์โหลดรูปฟรีได้ แล้วก็ ตรง interior เนี่ยสามารถที่มีเว็บไซต์ที่แจกฟรีนะคนไม่ต้อง interior ก็คือเนื้อในข้างในค่ะอย่างเช่นลายเส้นธรรมดาประมาณนี้หรือว่า มีแจกฟรี แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจพวกทำพวก logbook ที่มีรายละเอียดข้างในอะไรกันนี้ก็จะมีแบบฟรีกับแบบไม่ฟรีเหมือนกัน ก็ตอนที่เริ่มทำธุรกิจนี้เริ่มต้นด้วยเงิน0 บาทนะคะก็สรุปคือธุรกิจสมุดโน้ตคือการที่เราออกแบบนะคะเขาเรียกว่า self publisher ก็คือออกแบบท่านใดเนี่ยออกแบบปก อย่างที่บอกถ้ามันก่อนการออกแบบปกก็ดาวน์โหลดรูปฟรี แล้วก็ อัปโหลด interior เนื้อใน แล้วก็ฝากขายสินค้าที่เว็บไซต์ Amazon ก็คือ พอคนสมัคร ขายปุ๊บ สมัครเปิด Account เปิดสมัครเป็นสมาชิกเปิด Account ปุ๊บกรอกรายละเอียดส่วนตัวก็สามารถอัปโหลดขายได้ทันทีไม่เหมือนกับMerch by Amazon ที่ขายเสื้อยืดจะต้องมีการอนุมัติ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าอนุมัติยากแล้ว อันนี้ไม่ต้องรออนุมัตินะคะ แล้วก็สามารถที่จะ อัปโหลด รู้สึกว่า 1,000 ประมาณ 500 เล่มต่อที่ประมาณ แต่ถ้าคุณ ทำก็เน้นจะนักเรียนเขาจะเน้นคุณภาพตลอด ถ้าเกิดว่าคุณอัปโหลดอาทิตย์เดียวอัปโหลด 500 เล่มก็แสดงว่าไม่ได้เน้นคุณภาพแล้วเน้นปริมาณมากกว่า ก็ตอนนี้ก็แบบเห็นคนสแปมเยอะอย่างเมื่อวานมีตลาดหนึ่งก็ตลาดเดียวกันนะคะออกอัปโหลดปก 15 ปกคล้ายๆกันเลยเขาเรียกว่าสแปมนะคะ ให้เน้นคุณภาพ ทีนี้เวลาในการเขียนนิยาย เขียนหนังสือส่วนใหญ่ก็ใช้ของตัวเองใช้3เวลา 3 เดือนนี้ full time นะ3เดือน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เขียนหนังสือนิยาย full time ก็อาจจะใช้เวลา6ถึง12 เดือน ถ้าเกิดว่าคุณต้องหากคุณต้องการที่จะ ฝากขายผ่านสำนักพิมพ์ก็ใช้เวลาพิจารณาอีก6ถึง14 เดือนใช้เวลานานค่ะ แล้ว KDP ใช้เวลาพอออกแบบ ปกอัปโหลดปกแล้วก็interior ใช้เวลาวางขายนานแค่ไหนถึงจะวางขาย 24ถึง72 ชั่วโมงค่ะ ก็คือเวลาแตกต่างกันมากนะคะ ก็คือออกแบบปก แต่ว่าคุณมีinterior มีเนื้อในเสร็จเวลาออกแบบปกว่าใช้เวลา ก็ไม่นานนะคะ ก็เปรียบเทียบเวลาการเขียนนิยาย 3-6 เดือน ก็เวลาแตกต่างกันมาก ตัวนี้ก็เปรียบเทียบของประสบการณ์ของตัวเองนะที่ทำอย่างเขียนนิยาย 10 เล่ม เรื่องสั้น 3 เล่มกับหนังสือให้ความรู้ก็ใช้เวลา 3 ปีเต็ม ธุรกิจ KDP ธุรกิจสมุดโน้ตใช้เวลาทำ 6 เดือนค่ะ 6 เดือน full time นะคะ 6 เดือน สมมติจะทำแบบ 6 ถึง 8 ชั่วโมงต่อวันประมาณนี้แต่ว่าทำ full time เขียนนิยาย full time เหมือนกันนะคะ ใช้เวลา 3 ปีเต็ม ธุรกิจสมุดโน้ตใช้เวลา 6 เดือน แล้วก็ ทักษะที่ใช้ก็ แน่นอนว่านักเขียนก็จะใช้ทักษะที่มากกว่าการออกแบบ พวกไดอารี่ประมาณนี้ ก็ ทักษะจะต้องเขียนนะคะจะต้องแบบว่าใช้เวลาในเขียนการเขียนจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาฝีมือตัวเอง ซึ่งธุรกิจสมุดโน้ตเนี่ยก็เรื่องของก็จะมีแบบทักษะก็คือการออกแบบแบบก็คือเรียนรู้ว่าจะทำปกออกแบบปกยังไงให้คนซื้อแล้วก็ในเรื่องของทำ interior อันนี้ก็แนะนำสิตอนนี้ จะแนะนำให้นักเรียนส่วนใหญ่นี่ทำพวก logbook ที่มีรายละเอียดข้างใน ถ้าเกิดคุณคือซึ่งเป็นใช้ภาษาอังกฤษแบบว่าพื้นฐานมาก มีแค่ไม่กี่คำค่ะนึกออกสมมติว่า logbook สำหรับคนที่ออกกำลังกายก็จะมีจดบันทึกว่าออกกำลังกายวันไหน กี่แคลอรี่เวลา ทานอาหารกี่แคลอรี่ใช่ไหมจะมีแบบเขาเรียกว่า logbook อย่างที่บอก อันนี้ก็จะแบบพยายามจะมัน แบบว่าสรุปพูดถึงสรุปโดยรวมกับภาพรวมธุรกิจนี้ ทีนี้ยอดขายของ หนังสือของตัวเองนะคะจริงวางขาย แล้วก็จะใช้เวลา 3 ปี เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบสองธุรกิจ ก็ยอดขายหนังสือ พวกนิยายหนังสือของหนูยอดขายน้อยกว่า 100 copy ต่อเดือนค่ะต่อเดือนจะได้ไม่ <laughs> แบบว่าได้ไม่เยอะไม่ถึง100 copy ธุรกิจ KDP ขายได้เท่าไหร่ ขายได้เยอะมากค่ะ ประมาณ 2 เท่าก็ประมาณ 200 เล่มถึง 1,600 เล่มค่ะ ก็บอกว่าแตกต่างกันมากตัวเลขก็ อย่างที่บอกทำเมื่อเดือน2 2ปี2019 ก็ทำ6เดือนเต็ม แล้วก็เดือนที่ขายได้เยอะที่สุดก็คือเดือนธันวาปี 2019 ขายได้ 1,600 เล่มค่ะ รู้สึกว่าจะได้ทำเงินได้ประมาณ 70,000 กว่าบาทเดือนเดียวก็มีหลักฐานให้ดูก็จะอยู่ในลิงก์อยู่ใน description ไปที่คอร์สฟรีค่ะในหลักฐานให้ดู แล้วก็ profit margin กำไรอย่างพวก e-book ใช่ไหมเราขายพวก e-book พวกสมุดเล่มก็ต้องกำไรประมาณ 70%แต่ถ้าเป็นพวก planner journal logbook ก็กำไร 60%ค่ะ คือทาง Amazon ก็อย่างที่บอกไม่ต้องออก ลงทุนใดๆทั้งสิ้น Amazon เขาจะคิดค่าพิมพ์แล้วก็ส่วนแบ่งของ Amazon นะคะแล้วก็เราก็ได้ 60%คือหลังจากหักค่าใช้จ่ายการพิมพ์แล้ว เริ่มธุรกิจทั้งสองธุรกิจเริ่มต้นด้วยเงิน0 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็โอกาสทำเงินแน่นอนว่าธุรกิจสมุดโน้ตมีมากกว่าเพราะว่าขายให้คนทั่วโลกเลยค่ะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ถ้าเป็นสมุดปกอ่อนขายได้ 10-12 ประเทศทั่วโลกอะค่ะแล้วก็มีสมุดปกแข็งตัวนี้สมุดปกแข็งทาง Amazon เพิ่งจะให้เปิดให้ทำได้ไม่ถึงปีก็ได้ขายได้ 5 ประเทศ ก็ถ้าเป็นขายนิยายไทยก็แน่นอนได้แค่ประเทศไทยเท่านั้นยกเว้นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ แต่ว่า สินค้าของ Amazon เป็นอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะก็ขอย้ำว่าแบบโอกาสทำเงิน เยอะมากก็มีคน ถามว่า ส่วนใหญ่คนที่ทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ปี 2019ถือว่าเพิ่งจะมาทำธุรกิจนี้สายไปไหมก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือไม่ทำเงินได้มียอดขายทุกวันทุกวันจากธุรกิจนี้ตั้งแต่ปี 2019 ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 คือทุกวันทุกวันจนถึงทุกวันนี้จนถึงวันนี้วันที่ 21 มีนา 2022 ก็วันที่ขายไม่ได้คือวันที่หยุดราชการเป็นวันที่แบบพวก ซึ่งสำคัญพวก เทศกาลสำคัญพวกคริสต์มาสวันนี้ ก็จะไม่มีอ่ะเขาก็เป็นจะไม่มียอดเข้ามาก็วันที่เขาหยุดทำงาน นอกจากนั้นมียอดทุกวันอย่างวันนี้นะยกตัวอย่าง เพิ่งจะ 11 โมง วันนี้ ทำเงินได้ royalty เป็นกำไรนะคะ จาก สมุดโน้ตเนี่ย ไม่ได้ดูว่าขายกี่เล่มวันนี้แต่ว่าได้ทำเงินได้ 30 กว่าเหรียญอเมริกาค่ะก็ 1,000 บาทค่ะก็คือ รับประกันได้ว่าพรุ่งนี้เงินในกระเป๋าจะต้องมากกว่านี้เนาะคือแบบตื่นนอนก็รับประกันได้ว่าจะต้องทำเงินได้จากสมุดโน้ตและธุรกิจสมุดโน้ตแน่นอนมันเถอะ แต่ว่าเปรียบเทียบกับการขายนิยายไทยหนังสือให้ความรู้ไทย ไม่ได้ทุกวันนะคะ ไม่มีการแบบว่ามียอดทุกวันก็อย่างที่บอกความแตกต่างกันมาก ทีนี้ คนสงสัยว่าอาจจะสงสัยว่า ไม่ทำเงินได้เท่าไหร่นะ ก็จะเปิดเผยตัวเลขคร่าวๆแล้วกัน ก็เป็นกำไรนะคะ ไม่ใช่ยอดขายขอย้ำว่าเป็นกำไรไม่ใช่ยอดขาย ก็ 3 ปีที่ธุรกิจ 3 ปีจากงานเขียนนิยายแล้วก็สื่อให้ความรู้แล้วก็เรื่องสั้นของตัวเองนะคะ ก็ 6 หลักก็ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทกำไรต่องานเขียนนะคะจากงานเขียน ธุรกิจ KDP ได้เท่าไหร่ ธุรกิจสมุดโน้ต 400,000 ถึง 500,000 บาทค่ะ อันนี้เพิ่งเช็คเมื่อเช้านี้ก็เกือบจะถึง 1.5 ล้านบาทแล้วค่ะ ตั้งแต่อย่างที่บอกวันที่ 1 มกราคมปี 2019 จนถึงวันนี้วันที่ 20 ก็เป็นยอดเวลาที่เมืองไทยเวลาอเมริกาก็จะแบบวันนี้อย่างวันที่ 20 มีนาปี 2022 ก็เฉลี่ยค่ะ 400,000 ถึง 500,000 บาทต่อปีก็เป็นกำไรค่ะ ก็เหมือนกันนะคะงานเขียนกำไรเหมือนกันแต่ว่าได้น้อยกว่านะคะ 100,000 ถึง 200,000 บาท ก็คือรายได้ห่างกันมากนะคะ ประมาณหลายหลายเท่าตัวก็คือประมาณ 4 เท่าตัวว่าเถอะประมาณ รายได้แตกต่างกันมากนะคะ แล้วก็สรุปก็คือธุรกิจ สมุดโน้ตอย่างที่บอกเด็กอายุ15ยังทำได้เลย คนก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งขอย้ำถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเขียนเนี่ยสามารถที่จะ อัปโหลดงานเป็นตัวอย่างนิยายอย่างตัวอย่างนิยายอัปโหลดที่เว็บไซต์รีดอะไรเว็บไซต์เด็กดีห้องสมุดทันมาลัยก็แสดงว่าคุณใช้คอมพิวเตอร์พื้นฐานเป็น แสดงว่าคุณสามารถที่จะอัปโหลดใช้อัปโหลดไฟล์ได้ ใช้คอมพิวเตอร์เป็นใช่ไหมแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตด้วย ซึ่งธุรกิจ KDP มี 2 หลักสำคัญก็คือคุณจะต้องมีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต เพราะมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าใช้ iPad ทำได้ไหม ตัวเองก็ไม่เคยลองทีนี้มีสมาชิกที่กลุ่มเนี่ย เขาบอกว่าเขาลองทำมาแล้วแต่ปรากฏว่าใช้ iPad ไม่ได้ ก็ คุณเป็นนักเขียนแสดงว่ามีคอมพิวเตอร์ในการเขียนอยู่แล้วเพื่อใช้ในงานเขียนอยู่แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์ แล้วก็อย่างที่บอกไม่มี พื้นฐานทางด้านการดีไซน์ไม่มีปัญหาใช้ Canva ได้ หรือว่า ถ้าคุณขยันหน่อยก็แนะนำให้เรียน Photoshop ส่วนตัวแล้วคิดว่า Photoshop เป็นทักษะเงินล้านเลย สามารถที่จะออกแบบปกนิยายตัวเองได้ด้วยอย่างของตัวเองก็ออกแบบปกทุกเล่มยกเว้นนิยาย ชุดแรกซีรีส์แรกก็คือปฏิบัติการรักของนักรบอันนั้นจ้างคนทำหลังจากนั้นก็ทำเองอะค่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณรอหนังสือ 5,000 คลังคำศัพท์นิยาย ตอนแรกคิดว่าคงจะเสร็จ ปลายเดือนนี้ปลายเดือนมีมาทีดีติดทำธุรกิจก็คือทำธุรกิจออนไลน์หลายอย่างค่ะมีหลายโปรเจกต์ก็คิดว่าจะค่อยๆทำไป แต่ว่าก็จะทยอยอัปโหลดตัวอย่างให้คนได้อ่านกันนะคะ ก็อย่างที่บอก มีคอร์สฟรีสอนนะคะอันนี้ก็ไม่อยากที่จะแบบอธิบายอะไรเยอะมากเพราะว่าให้แนะนำให้คุณดูวิดีโอจะได้เห็นภาพชัดเจนกว่าว่าคืออะไร แต่ว่าอันนี้ก็เป็นภาพรวมของธุรกิจสมุดโน้ตค่ะ ก็คือตกสรุปก็คือคุณจะต้อง มีความรู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะต้องมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ต้องแบบว่าต้องแค่พื้นฐานนะคะถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเรียนจบปริญญาตรีมีปริญญาตรีหรือว่าทำงานไม่เรียนไม่ได้จบปริญญาตรีไม่มีวุฒิอะไร ไม่สำคัญ เพียงแค่แต่ว่าคุณสามารถที่จะหาข้อมูลภาษาอังกฤษไหมแบบสามารถจะเขียน title subtitle description หา keywords เป็นหรือเปล่า ซึ่งในคอร์สสมุดเงินล้านก็เป็นคอร์สที่สอนละเอียดมากนะคะ8 ถึง 10 ชั่วโมงมีคนหนึ่งส่งข้อความมาเพราะเขาบอกว่าเรียนคอร์สออนไลน์มาก็เยอะแล้วเขาบอกว่าคุณคอร์สของคุณเมย์นี่เป็นคอร์สที่ละเอียดที่สุดที่เรียนมาเลยก็ ราคาตัวนี้ 3,999 บาท เกิดว่าคุณแบบ ไม่อยากเสีย เวลาในการหาข้อมูลเองนะคะ ก็อย่างที่บอกมีคอร์สฟรีสอนในลิงก์ใน description คอร์สฟรีแล้วก็อีบุ๊กฟรีดาวน์โหลดอ่านได้เลยจะได้แบบรู้เข้าใจธุรกิจนี้ แล้วก็คอร์สสมุดโน้ตเงินล้านนี่ถึงบอกเป็นคอร์สพื้นฐานนะคะ ราคา 3,999 บาท แล้วก็จะปรับราคาใหม่วันที่ 1 เมษายนปี 2022 ก็คือเดือนหน้าจะขึ้นเป็น 4199 ก็ขอเพิ่มแค่ 200 บาทเท่านั้น ความจริงจะเพิ่มราคาตั้งแต่ปีก่อนนะคะ ก็แบบยืดเวลามานานแล้วมาเป็นปีก็คิดว่าถึงเวลาที่จะขึ้นปรับราคาใหม่แล้วเพราะว่าเนื้อหาเยอะมากๆนะคะ ก็เพื่อนนักเขียนนะคะ ก็ แนะนำเลยค่ะว่าให้ลงมาทำก็มีหลายๆคนที่มีคนหนึ่งสอบถามมาเมื่อ 6 เดือนก่อนเกี่ยวกับธุรกิจนี้ 6 เดือนผ่านมาก็ยังไม่ได้ลงมือทำซึ่งเป็น ยิ่งคุณปล่อยเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ก็จะสูญเสียโอกาสทำเงินเขาเรียก opportunity cost ก็คือสูญเสียการทำเงินก็อย่างที่สมมติว่าก็อย่างวันนี้ไม่ทำเงินได้ละ 30 กว่าเหรียญ US แค่ 11โมงเช้าก็สมมติว่าโอกาสทำเงิน 1,000 บาทต่อเดือนคุณแบบ คิดคิดอยู่นั่นแหละว่าโอ้ยทำดีไหมทำดีไหม ธุรกิจนี้ฉันจะทำได้ไหมก็คือคิดนานนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไม่เสีย ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ลงมือทำเลยจะได้รู้ว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้ มีคอร์สฟรี ให้ประเมินตัวเองนะคะ บางคนแบบถามมาบอกว่าคอมพิวเตอร์ไม่เก่ง ภาษาไม่เก่ง ออกแบบไม่เก่งทำธุรกิจนี้ได้ไหมมันก็จะตอบไปว่าไม่สามารถที่จะตอบคำถามคุณได้เพราะว่าคุณจะต้องประเมินความสามารถของตัวเอง เพราะว่าคำว่าพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือไม่สามารถจะตอบได้เลยว่าคุณจะทำได้หรือไม่ได้ คุณจะต้องประเมินตัวเองด้วยการลงมือทำนะคะลองทำดูที่บอกมีคอร์สฟรี มีอีบุ๊กฟรีแจกนะคะ แล้วก็ต้องการจะประหยัดเวลาก็แนะนำคอร์สเงินล้านเป็นคอร์สพื้นฐานสำหรับธุรกิจนี้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคุณมีเวลาตัดสินใจอีก 10 วันก็จะปรับราคาใหม่จาก 3999 เป็น 4199 ที่ 1 เมษายนเดือนหน้า แล้วก็เป็นอย่างที่บอกโอกาสทำเงินนะคะถ้าเปรียบเทียบกันดูอย่างตัวเองทำ full time เขียนนิยายใช้เวลา 3 ปีเต็มนะคะ กว่าจะเขียนนิยาย 10 เล่ม เรื่องสั้น 3 เล่ม แล้วก็หนังสือให้ความรู้อีกรู้สึกว่า 2-3 เล่ม ใช้เวลา 3 ปีเต็มนะคะ แต่ว่าธุรกิจ KDP ใช้เวลา 6 เดือน full time เหมือนกัน แต่ว่ารายได้ต่างกันนะคะ จากปีละแสนสองแสน เขียนนิยาย สื่อให้ความรู้เนี่ยแสนถึง200,000 บาทต่อปี แต่ว่าธุรกิจสมุดโน้ตโอกาสทำเงิน 400,000 ถึง 500,000 บาทต่อปี ซึ่งอย่างที่เปรียบเทียบให้ฟังก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งสองธุรกิจ แต่ว่าโอกาสในการทำเงินแตกต่างกันอย่างมากมายเลย ก็จินตนาการว่า ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหนถ้าทำเงินได้เพิ่มอีกอย่างน้อยอย่างน้อยๆเนี่ย20,000 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยจากธุรกิจนี้แค่อัปโหลด แค่ออกแบบปกง่ายๆ แล้วก็ อัปโหลดไฟล์interior เนื้อใน แล้วก็ฝากขายที่ KDP ก็ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจนี้ก็ขอเน้นให้เน้นคุณภาพก็เพราะว่าหลังๆเห็นคนที่แบบอัปโหลดไฟล์สินค้าที่ขายอยู่ก็บอกว่าเรียกเป็นแบบ junk เป็นสแปมก็คือแบบออกแบบทีเดียวแบบ15ปก20ปกหัวข้อเดียวแบบออกแบบแล้วก็ดีไซน์คล้ายกันหมดเลยก็ ถ้าคุณตัดสินใจทำธุรกิจนี้ก็แนะนำเน้นคุณภาพแต่โอกาสทำเงินยังมีอยู่อีกมากมายอีกเยอะเลยค่ะเพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องหาตลาดเป็นก็มี คอร์สฟรีก็มีสอนนิดหน่อยแต่ว่าคอร์สพื้นฐานเนี่ยก็จะแบบเจาะลึกก็สอนละเอียดนะคะก็คิดว่าคงจะแบบเห็นภาพคร่าวๆสำหรับธุรกิจสมุดโน้ตแล้วก็แนะนำให้เพื่อนนักเขียนนะคะโอกาสทำเงินมีอยู่เยอะนะคะถ้าเกิดว่าคุณรักที่จะเขียนรักเขียนนิยายรักเขียนหนังสือให้ความรู้ก็ทำธุรกิจนั้นไปด้วยแล้วก็แนะนำให้ทำธุรกิจนี้ไปด้วยก็อย่างที่บอกค่ะก็หากว่าคุณมีเป้าหมายที่จะลาออกจากงานประจำต้องงาน full time ทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์ก็เป็นธุรกิจที่น่าทำแล้วก็ตอนนี้มีนักอยากคอร์สสมุดเงินล้าน ก็3ปีแล้ว เปิดโรงเรียนออนไลน์ก็มีนักเรียนก็หลักร้อยค่ะหลายร้อยคนที่เรียนคอร์สนี้ค่ะ ก็แล้วก็หลักฐานรายได้ของนักเรียนในคอร์สก็จะอยู่ใน คอร์สสมุดเงินล้านตรงหน้าเพจขายก็จะมี screenshot เป็นหลักฐานรายได้ของนักเรียนในคอร์สเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่นักเรียนส่งมาให้ดูก็ถ้าคุณสนใจยังไงก็เนี่ยค่ะลิงก์จะอยู่ใน description นะคะทั้งคอร์สฟรีและก็คอร์สไม่ฟรีก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้เปิ้ลในการหน้าสำหรับวันนี้มีคำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ